สรุปประเด็นทองคำนะครับคุณผู้ชมครับประจำวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์นะครับนักลงทุนครับราคาทองคำนั้นยังอยู่ในทิศทางเทรนฝั่งขาขึ้นตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนตายตัวอยู่แล้วนะครับถามกันต่อว่าแล้วแบบนี้คุณคะพี่จะเทรดทองคำหน้าอะไรดีนักลงทุนครับ นักลงทุนในไลฟ์เห็นตัวเลข 2934 ตรงนี้ไหมครับที่ผมได้เขียนเอาไว้ให้ ในวันนี้นะครับหน้า buy หรือว่าหน้า sell เราจะวัดกันที่ตัวเลข 2,934 ครับ ถ้าราคาทองยังสามารถยืนตัวนี้ได้ แปลว่าหน้า buy นั้นจะมีความได้เปรียบอย่างมาก เป้าในการกลับตัวขึ้นขั้นต่ำคือยอดเดิม 2,955 และก็จะขยับปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณโซนสีน้ำเงินตรงนี้ครับ 2,968.71 นี่คือจุดที่เขาจะสามารถปรับตัวขึ้นมาได้ คำถามต่อมาก็คือว่าคุณคะมันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้แน่เหรอคะคุณคำตอบก็คือว่า ถ้าเขายืน 2934 บ่ายก็แล้วเย็นก็แล้วกลางคืนก็แล้วนะครับยังไม่หลุดเลย 2934 ตรงนี้ แปลว่ายังไงมาแน่ๆโซนตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เกิน 50 60 70% เลย นะครับดังนั้นพี่ๆขา buy คนที่มีกำไรจากบริเวณ low ด้านล่าง อาจจะนะครับนักทุนครับได้กำไรมาอยู่แล้วก็เลยถามว่าแบบนี้ผมควรจะถือต่อดีไหมคุณหรือว่าปิดดีครับ ถ้าเป็นผมนะและถ้าผมมีไม้ buy อยู่ ผมจะบอกว่าถ้าราคาทองในช่วงบ่ายๆนี้ไม่มีแท่งไหนเลยย่อตัวต่ำกว่า 2934 ผมไม่ปิดไม้ buy นะครับและจะถือต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะพึงพอใจในกำไรดังนั้นคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าแนะนำให้ถือต่อ ยกเว้นแต่ว่าเอามาแล้วครับแท่งเทียนสีแดงเริ่มย่อมาแล้วนะครับเนี่ยประมาณสัก700จุดต่ำกว่า 2934 ค่อยปิดค่อยออกก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยนะเพราะมันเป็นอะไรที่ดูคุ้มค่าครับนักทุนกรณีถ้ามันยืนได้เนี่ยอย่างต่ำๆนี่คือยอดเดิมเลยห่างจากกราฟปัจจุบันก็ประมาณ 1,400 จุด ถ้าไกลๆเลยนะ2968 ห่างจากกราฟตรงนี้ประมาณ 2,800 จุดก็สามารถลุ้นได้แต่อย่าลืมอย่าประมาทนะบางคนฟังผมไปแล้วจะได้ยินแค่คำว่า buy อย่างเดียวเลยไม่ได้ยินเหตุผลอะไรอย่างอื่นผมกด buy ตอนนี้เลย ย่ออย่างไรก็ตามแต่ผมจะกด buy เท่านั้นอันนี้ไม่ได้นะครับต้องฟังเงื่อนไขให้ครบก่อนนะดังนั้นจุดสำคัญที่สุดของหน้า buy เราในวันนี้คือตัวเลข 2,934 ครับคุณผู้ชมครับ คำถามต่อมาคุณครับผมติด buy เนี่ยติดดอยอยู่ที่ด้านบนนี้ เราสามารถที่จะลุ้นได้แล้วใช่ไหมคำตอบก็คือว่าโอ้โหลุ้นได้ครับ ตัวเลข key สำคัญก็ยังอยู่ที่ 2,934 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าราคาทองปัจจุบันนักทุนเห็นไหมเขาอยู่ที่เท่าไหร่ 2,940 ดังนั้นถ้ายังยืนได้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นักทุน ต่อให้ผมมายืนอยู่บนยอดดอยหนาวๆสั่นๆตรงนี้ ผมก็จะเริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วครับ เพราะอะไรกำลังจะมีคนมาช่วยผมที่อยู่ด้านบน อ้าวคุณแล้วถ้าเกิดมันลงไปต่ำกว่า 2934 แล้วในช่วงบ่าย ผมทำยังไงดี ก็นั่นแหละครับ คนที่เขามาช่วยเหลือนักทุนอาจจะเดินทางขึ้นมาไม่ถึงก็ได้ เราก็จะต้องกลับไปใช้แผน 2 แผน 2 คือการกลับไปใช้แผนเดียวกับคนที่ยังไม่มีของและรอเทรดหน้า buy ในวันนี้ คนที่ไม่มีของหน้า buy จุดที่ safe ที่สุดที่สามารถตั้ง pending รอได้เลยนะครับ คือจุดไหน คือการรอ buy ต่ำกว่าตัวเลข 2,904 ลงไป 2904 2883 2859 คนที่ติดยอดดอยด้านบนกรณีผิดพลาดประการใดแล้วทองยืนไม่ไหวจริงๆครับ อยู่ดีๆไปเจอข่าวอะไรก็ไม่รู้เป็นนอกตาราง หรือว่าไปเจอกับ เขาเรียกว่าการเทขายทำกำไรแบบนี้ เราจะต้องนั่งคำนวณเลยว่าไม้ buy ของเราที่ติดด้านบน จะถูกลากลงไปอีกนะครับ อย่างต่ำๆประมาณสัก 5,000 จุด เราจะติดลบเท่าไหร่ อย่างกลางๆประมาณ 7,000 จุด อย่างไกลๆเลยประมาณ 9,300 จุด แบบนี้จะติดลบเท่าไหร่ ถ้าคำตอบคือสู้ไหว ผมสบายมากอยู่แล้ว ถ้าเป็นไม้ 0.01 ก็ติดลบประมาณ 90 เหรียญครับ ถ้าเป็นไม้ 0.1 ก็ติดลบประมาณ 900 เหรียญ ไหวไหม ถ้าไหวถือได้สู้ต่อ เพราะยังไงโซนนี้ เวลาที่ทองโดนทุบลงมามันเด้งแน่ๆอยู่แล้วครับ แต่ต้องเป็นการที่ลงเพราะการเททำกำไรนะ ไม่ใช่เป็นการลงเพราะว่ามีข่าว ถ้ามีข่าวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกกรณีหนึ่งว่ารับได้ไหม แต่ถ้าไม่มีข่าวยังไงผมช้อนแน่ๆ ผมจะดัก buy ที่โซนนี้เลยครับ ชัดเจนนะครับกับพี่ๆขา buy ถ้าขา buy เข้าใจตรงกัน รบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ทีนี้มาดูขา sell ครับคุณผู้ชม ขา sell บอกว่าคุณคะพี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะคุณมันย้อนขึ้นมาแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าจุดวัดกำลังกราฟมันอยู่ที่ 2934 ใช่ไหม ถ้ามันยืนเหนือตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสในการขึ้นมากกว่าลงใช่ไหม ใช่ครับ แต่พี่ๆขา sell ก็ยังไม่ต้องเซ็งหรือว่าเป็นกังวลขนาดนั้นนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า 1 ราคาเนี่ยมันห่างกันไม่มากนะครับทั้งจุดครับ เมื่อราคาห่างกันไม่มากแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าช่วงบ่ายๆแรง sell กลับมานิดนึง มีแท่งเทียน H1 ปิดตัวต่ำกว่า 2934 หน้า sell ก็ปลอดภัยแล้ว บางคนบอกผมว่าพี่เพิ่งจะไปกด sell เมื่อเช้านี้เองคุณเห็นมันเทลงมาก็นึกว่ามันจะไหลต่อฮะ แต่ก็นี่ครับ แค่นี้เอง ลงมาอีกประมาณบอกว่า 700 กว่าจุด แค่นี้ก็พอลุ้นแล้วครับ เพราะว่าการที่ทองปรับตัวต่ำกว่า 2934 ได้ มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคุณครับ การปรับฐานของเรายังไม่เสร็จสิ้น ผมขอปรับวนเวียนอยู่แถวนี้ต่ออีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะ คำว่าปรับตัววนเวียนอยู่แถวนี้ แปลว่าอะไร แปลว่านักทุนด้านล่างนี่มีโอกาสเคลียร์ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านักทุนขา sell โชคดีจริงๆ และราคาทองคำลงมาให้ ผมจะไม่เปลี่ยนคำพูดนะเดี๋ยวนักทุนจะงงว่าเมื่อกี้คุณสนับสนุนหน้า buy ผมจะพูดแบบนี้กับพี่ๆขา sell เหมือนกันว่าทองเนี่ยเวลาลงลงได้ลงเบาๆคือการลงมาที่บริเวณแถวนี้เพราะถือว่าการปรับฐานโซนนี้ยังทำไม่เสร็จแต่ถ้าเป็นการลงหนักเลยเขาสามารถลงมาแถวนี้ได้แต่ผมพูดดักเลยนะครับต่อให้ทองลงมา 5,000 จุด 6,000 9,000 จุด มันลงมายังไงเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นไปครับนักทุนครับเพราะว่านั่นนี่คือการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคถามว่า นั่นก็แสดงว่าไม้ sell ก่อนนั่นเนี่ยคุณพี่ติดลบแบบว่าลึกๆเลยอะค่ะแถวๆตรงนี้เลยประมาณ 2,800 กว่าๆมันก็ยังมีโอกาสเคลียร์ได้ใช่ไหมครับ 2,800 เท่าไหร่นะครับ ประมาณแบบถ้า 2,820 กว่าๆอันนี้อาจจะไกลนิดนึงครับอาจจะยังไม่ไหวนะแต่ถ้าสมมุติแบบ 2,860 2,880 ผมว่าถ้าทองเขายังไม่ทำไฮใหม่แม้ว่ามันจะห่างกันไม่มากก็ตามนักทุน เอาจริงๆมันก็ยังพอมีโอกาสนะถามว่าเพราะอะไรเราลองสังเกตดูนะทุกท่านนะ ทองคำเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการขึ้นสลับกับการย่อแต่ว่าการย่อตัวละครั้งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการปรับฐานย่อยตลอดเลยนะครับเรายังไม่เจอการปรับฐานใหญ่สักครั้งเลยนะ ถามว่าการปรับฐานใหญ่นี่มันคือยังไงเหรอคุณครับอ่ะสมมุติว่าเราดูจากบริเวณดังกล่าวเดี๋ยวต้องใช้ time frame H4 แล้วครับนี่บริเวณโซนดังกล่าวนะครับนักทุนไล่ขึ้นไปจนถึงกราฟด้านบนเวลาที่เกิดการปรับฐานใหญ่ดูง่ายๆเลย ราคาของสินทรัพย์ใดๆก็ตามแต่มักจะย่อตัวลงมานะครับนักทุนครับตกอยู่ในโซนฟิโบ 23.6 ถึง 38.2 ลึกสุดๆเลยเนี่ยคือประมาณ ใกล้ๆกับ 50% หรือว่าครึ่งทางของเทรนแต่ว่าจะไม่หลุดนะ เราจะพบเจอเหมือนกันครับว่า ยังไม่เคยเห็นเลยครับว่ามีการปรับฐานใหญ่สักครั้งหนึ่งดังนั้นพี่ๆขา buy เมื่อได้ยินผมพูดแบบนี้แล้วเราก็จะไม่ประมาทนะครับเพราะต่อให้หน้า buy คุณอาจจะมีปัจจัยสนับสนุนเรื่องของข่าวสารมีปัจจัยสนับสนุนเรื่องของโครงสร้างเทรนคือทองเนี่ยโดนทุบยังไงหน้า buy ก็ไม่ตายหรอกครับเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาแต่ผมเป็นกังวลใจอย่างมากแล้วก็อยากจะเน้นมากๆเลยนะครับกับพี่ๆคนที่เขาชอบ overtrade เพราะว่าอะไรครับคนที่ชอบ overtrade เนี่ยส่วนใหญ่มักจะอยู่ไม่ถึงตอนที่ทองย้อนกลับขึ้นมาพอร์ตมักจะระเบิดไปก่อนดังนั้น อย่าประมาท อย่า overtrade นะครับถือว่าขอร้องเลยนะทุกท่านนะกับพี่ๆนักทุนฝั่งขา buy นะครับทีนี้ขา sell ย้ำอีกครั้งคนที่ติด sell ด้านล่างถ้าติดในโซนน้ำเงินตรงนี้ เรามีเงื่อนไขหลักการดูแบบนี้ครับจะมีเงื่อนไขหลักการดู2อย่างที่นักทุนจะมีโอกาสเคลียร์ได้อย่างแรกทองต้องไม่ทำ high ใหม่นะแม้ว่าจะห่างกันอีกแค่ประมาณ 1,500 กว่าจุดแต่ก็ต้องไม่ทำ high ใหม่ครับอย่างที่2ทองคำต้องพยายามประคองตัวเองให้ต่ำกว่า 2934 ให้ได้จะได้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บอกกับหน้า buy ว่าหน้า buy กำลังคุณยังไม่พอนะผมขอลงไปด้านล่างก่อนแบบนี้ได้ครับ คำถามสุดท้ายของพี่ๆขา sell ก็คือว่าคุณครับแล้วถ้าเกิดว่าผมเองนะฮะอยากจะเทรด ทองคำ แบบหน้า sell เนี่ยเราเทรดตรงไหนดีครับ เอาจริงๆแล้วนะครับบริเวณตั้งแต่2934ขึ้นมาแม้กระทั่งจุดณปัจจุบัน ก็มีคนกด sell โดยตลอดครับแต่ตรวจสอบพละกำลังแล้วพบว่าเป็นรายย่อยกด sell ดังนั้นถ้านักลงทุนถามผมว่าพี่อยากจะกด sell บ้างตอนนี้มันทำได้ไหมสามารถทำได้แต่ถามว่าสนับสนุนไหมไม่สนับสนุนครับเพราะอะไรมีแต่รายย่อยกด sell ตอนนี้เวลาทองย่อมันจะย่อเบามันจะย่อแบบทีละเล็กทีละน้อยนักลงทุนครับต้องไปรอดูทีนึงว่ารายใหญ่เขาจะเข้าตอนไหนซึ่งเอาณตอนนี้เลยตอนเวลา 12:35 น.ผมยังไม่พบรายใหญ่ขา sell ดังนั้นถ้าพี่ๆอยากจะเข้า sell นะครับก็ช่วยพิจารณาให้ผมหน่อยแล้วกันนะว่าเราจะออก lot size ประมาณเท่าไหร่ดีนะครับประมาณนี้เลยครับถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะรบกวนพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยอย่าพี่การพิมพ์มาครับบอกว่าพี่ติด sell อยู่ที่ประมาณ 2925 2925 อยู่ตรงไหนครับพี่การ 2925 อยู่บริเวณแถวนี้ถูกไหมโอกาสรอดของพี่การไม่ยากเลยครับแค่ทองปรับตัวต่ำกว่า 2934 โอกาสรอดก็มีแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยฮะพอจะตามกันทันอยู่นะครับ น่าจะสรุปโอ้ยังเหลือคำถามสุดท้ายครับคำถามที่ว่าคุณครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยคุณจะเลือกเทรดหน้าไหนคำตอบสุดท้ายของผมก็ยังคงเหมือนเดิมในทุกๆเดือนครับว่ายังคงรอย่อแล้วก็ดักเทรดหน้า buy เหมือนเดิม2934 ตรงนี้เป็นจุดใจร้อนของคนเข้า buy คุณจะเข้า buy ด้วยหรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่เข้าครับผมคงไม่รีบไม่ใจร้อนขนาดนั้นเพราะว่าทองถ้า เอาจริงๆแล้วการที่ยืน 2934 ได้แท่งเทียนที่ถัดมาทั้ง 3 ชั่วโมงนี้ไม่ควรจะเป็นแบบนี้การปิดตัวยืน 1 เหนือ 2934 แท่งต่อไปควรจะเป็นแท่งเทียนขาขึ้นที่มีลักษณะความใหญ่ความยาวคล้ายๆกันแต่การที่คุณมีแท่งสูงๆแท่งหนึ่งและถัดมาก็ไม่มีกำลังหมดกำลังเลยเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเขาแค่ปรับฐานดังนั้นการที่คุณปรับฐานอยู่และต่อให้คุณเป็นหน้า buy แม้ว่าผมจะชอบหน้า buy ผมก็จะไม่เข้าครับผมจะรอจนกว่าทองจะย่อลงมานะครับ ประมาณนี้นะพี่ๆนะพอจะเข้าใจตรงกันอยู่ใช่ไหมครับถ้าหากว่าใครเข้าใจตรงกัน ไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้วล่ะนะครับ <laughs> แค่กดไลค์กดแชร์ก็พอแล้วอ่ะนักทุนครับก็ น่าจะครบแล้วนะครับทั้งมุมมองทั้งหมดนะสรุปอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อบางคนเข้ามาใหม่แล้วฟังไม่ทันเนื้อหาข่าวสารหนุนทองคำนะครับปัจจัยทางด้านของเทรนด์ใหญ่หนุนทองคำปัจจัยทางด้านของเทคนิคภาพใหญ่ก็นั่นแหละครับก็หนุนทองคำเหมือนกันจะมีแค่ภาพเล็กระยะสั้นตอนนี้ที่ทองคำยังอยู่ในโหมดของการปรับฐานซึ่งมีโอกาสให้พี่ๆลุ้นหน้า sell ปัจจัยตอนนี้ก็เลยกลายเป็น3ต่อ1ที่หน้า buy ยังมีความได้เปรียบอยู่แต่ได้เปรียบด้วยความไม่ประมาทและความมีสติว่าจะไม่ overtrade ยังไงก็รอดครับ ประมาณนี้เลยครับผมขอบคุณครับ